มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน หลีกทาง เดซโร นี่เจ็บตรงไหนไหมอ๋อเดี๋ยวฉันจะรีบเรียกหมอให้นาย โชคดีที่ลิเดียและคนอื่นรอดชีวิตมาได้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่คนที่ทำร้ายฉันอย่างรุนแรง กลายเป็นคนที่รักของฉัน แต่คนที่ช่วยฉันและเพื่อนๆของฉัน กลับกลายเป็นศัตรูของฉัน โอเค ดูแลแผลตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็อย่าให้โดนน้ำละกันนะครับ แล้วก็กินอาหารอ่อนๆด้วยนะ ขอบคุณมากครับคุณหมอ ขอตัวนะครับ ขอบคุณนะไรท์ที่ไม่ทิ้งฉันเอาไว้คนเดียวนายจะขอบคุณฉันจริงเหรอเนี่ย คุณหมอบอกว่าอะไรบ้างเหรอ ฉันอยากรู้ว่าอาการของฉันมันร้ายแรงแค่ไหน ใครกันนะ ที่ลงโทษนายหนักขนาดนี้เนี่ย ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นด้วย ดูเหมือนเขาจะไม่เห็นสิ่งที่อากาเรสทำกับฉันเมื่อกี้ นั่นก็ดีแล้วล่ะ มันน่าเศร้าใจจริงๆ เดี๋ยวนะ สปอร์นางเงือกเหรอ มีอะไรเหรอ ดูจากปฏิกิริยาของไรท์บางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าหินนี้คืออะไร โอ้ นายชอบเจ้านี่ใช่ไหมะวอลเลสตัวน้อยของฉัน บ้าเอ้ย ถ้าฉันไม่อยากเอาของอากาเรสคืนมา ฉันคงทุบหมอนี่ไปตั้งนานแล้ว ไรท์เขาเข้าใจเรื่องสปอร์ของนางเงือกได้เพียงแค่เลือนลาง แทนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ ฉันควรจะพลิกสถานการณ์ดีกว่า โดยวิธีนี้ ฉันจึงไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เฉยเมยโดยสิ้นเชิง หากฉันต้องการไปถึงจุดเปล่งประกาย และกลับมารวมตัวกันกับอากาเรส ฉันต้องยอมร่วมมือกับพวกเขา ไรท์อยากรู้ไหมว่านี่คืออะไร หรืออยากรู้มากกว่านี้ ฉันอยากรู้สิ แต่ฉันอยากรู้มากกว่าว่านายเต็มใจที่จะอยู่กับฉันไหม เดสโร อย่าปฏิเสธฉันเลยนะ นายต้องการใครสักคนมาดูแลนาย ตอนนี้นายต้องการความช่วยเหลือในการเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำด้วย อย่าทำให้ฉันดูเหมือนเป็นคนไร้ประโยชน์สิไลท์ผมไม่อยากคุยเรื่องนี้กับคุณแล้ว พาฉันไปกับคุณถึงจุดหมาย เชื่อฉันสิ ฉันมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดอีก นี่ฉันเข้าใจอยู่แล้วล่ะว่านายน่ะมีประโยชน์มาก อัจฉริยะตัวน้อยของฉัน อดทนเอาไว้ เมื่อถึงเวลาแล้วฉันจะเป็นคนสุดท้ายที่ไม่ต้องทนทุกข์แต่ฉันไม่อยากปล่อยให้นายเล่นบทบาทของนายหรอกนะและฉันก็ไม่อยากปล่อยให้นายกลายเป็นนางเงือกที่สวยงามแต่ก็น่าสงสารเหมือนกับเหยื่อที่ชินอิจิใช้แต่แล้วฉันก็รู้ว่าการที่นายได้เป็นนางเงือกมันเหมาะกับนายมากขนาดไหนนายคือผลงานศิลปะที่เป็นธรรมชาติแม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ตามฉันจะปกป้องนายอย่างระมัดระวังนะคุณมันนิสัยเสีย เดี๋ยวนะคุณพูดถึงนางเงือกที่ชินอิจิใช้เหรอยูคิมุระตอนนี้เขาอยู่ในมือของคุณแล้วเหรอบนเรือลำนี้เลยเหรอมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโถ่เฮ้ยนางเงือกหางสีม่วงที่โจมตีฉันทำให้ฉันเห็นภาพลวงตาของอดีตบางทีมันอาจจะส่งสารอะไรถึงฉันก็ได้มันมาหาเซ่ชุนคุณควรปล่อยเขาไปนะไม่อย่างนั้นสิ่งพวกนั้นมันจะเกิดขึ้น นั่นมันอะไรนะ พวกมันยังอยู่ที่นี่คอยซ่อนตัวอยู่ในหมอกนี้และเฝ้าดูเราอย่างลับๆอยู่ฉันจะออกไปดูนายอยู่ตรงนี้อยู่นิ่งๆนะแล้วก็อย่าวิ่งไปมาด้วยล่ะ นายเข้าใจใช่ไหมขข้างหลังคุณ ช่วยฉันด้วยเดโซโร อะไรกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเสียงปืนถึงดังมาจากดาดฟ้าข้างบนล่ะโถ่เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะแหวนวงนี้มันเป็นเพราะมันเหรอ พาฉันไปหาเสวชุนเดี๋ยวนี้ไร นายควรเข้าใจถึงความร้ายแรงของสถานการณ์นี้นะเรื่องพวกนั้นอาจจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้หากนายไม่อยากทำให้แผนของนายพังก็ทำตามที่ฉันบอกได้เลยฉันช่วยคุณไม่ใช่เพราะว่าฉันทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้คุณตาย แต่เพราะเราอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วและเราก็ต้องร่วมมือกันอย่าจับฉันเป็นตัวประกันไม่อย่างนั้นคุณจะต้องชดใช้ความผิดพลาดนี้ นายดูเปลี่ยนไปนะเดโซโร โอ้จริงสิ นายกับชาคลาวมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องนี้จะขอบคุณยังไงดีล่ะแต่สิ่งนี้จะไม่เปลี่ยนความรักที่ฉันมีต่อนายหรอกนะพอได้แล้วจะทำให้ฉันขยะแขยงได้แล้วนะรีบพาฉันไปหาเสวชุนเร็วๆไม่อย่างนั้นเรือลำนี้คงจะไม่สามารถผ่านคืนนี้ไปได้นะ ทำไมเขาถึงถูกล็อกเอาไว้แบบนั้นนะนี่เป็นคำสั่งของชินอิจิเขาอันตรายมากเขาได้ปล่อยสารกัมมันตรังสีบางชนิดออกมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว และใครก็ตามที่เข้าใกล้เขาจะได้รับผลรบกวนในระดับที่แตกต่างกันออกไป คุณชินอิจิทำแบบนี้ก็เพื่อแยกเขาออกไปนายแน่ใจจริงๆเหรอว่าต้องการเข้าไปเนี่ย ไม่น่าแปลกใจเลยนี่คือสาเหตุที่ผีตัวนั้นไม่สามารถหาเซ่ชุนเจอ ทำไมเซ่ชุนถึงมีจุดดำๆบนร่างกายของเขาด้วยล่ะ ฮะตื่นได้แล้วเซ่ชุน ฉันเอง นายจำได้ไหม นายเองเหรอ ผู้นำอนาคตแบบไหนกัน ทำให้นายมาหาฉันที่นี่ ผู้นำในอนาคตเหรอ ช่างมันเถอะ ตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วน ฉันควรคุยเรื่องธุรกิจก่อนดีกว่า ฉันคิดว่าเขาคือนางเงือกหางสีม่วงที่กำลังตามหานายอยู่ ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันเคยเห็นอดีตของนาย บางทีเขาอาจจะส่งข้อความมาหาฉันว่าเขาอยากจะเจอนายก็ได้ เขางั้นเหรอ คือเขาจริงๆสินะ กำลังมองหาฉันอยู่ จริงๆแล้วฉันก็รู้สึกแบบนั้นมาตั้งนานแล้วล่ะ ฉันควรจะคืนชีวิตของฉันให้กับเขา ได้โปรดปล่อยฉันออกไปเถอะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้ว นี่ โชคชะตาของคนคนหนึ่งไม่ได้ถูกควบคุมหรือว่าบังคับด้วยตัวเองหรอกเหรอ ไม่ ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วล่ะ มีเพียงแค่คำโกหกเดียวระหว่างเรา และราคาที่ฉันต้องจ่ายไป ฉันเรียกเขาว่าอาชูรอ นายรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงได้เป็นอาชูรอแห่งการแก้แค้น เพราะฉันในฐานะเหยื่อล่อ เขาได้ล่อลวงเขาไป ฉันจึงนำแผนการร้ายของการฆ่าฟันมาสู่เผ่านางเงือกด้วย ครอบครัวของฉันฆ่านางเงือกนับร้อยตัว และนำพวกมันไปใช้ในการทดลองอันโหดร้าย ดังนั้นเราก็ต้องจ่ายราคาที่มันเท่ากันสิ นายกล้าหาญกว่าฉันมาก แม้ว่านายจะมีเชื้อชาติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ตาม ฉันคิดว่าผู้นำของเราเลือกสิ่งที่ถูกต้องสำหรับผู้สืบทอดของเขา นายคือผู้สามารถช่วยแอตแลนติสได้นะ แต่ฉันไม่ใช่ผู้สืบทอดของเขาสักหน่อยเนี่ย แล้วฉันจะเป็นผู้นำได้ยังไงเล่า ฉันเป็นของเขา นั่นมัน อากาเรส ระวังตัวด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าหลังจากเขาเปลี่ยนร่างแล้ว เขายังจะมีความสามารถสี่มิติอันน่าสะพรึงกลัวแบบนี้ด้วย เซชุน หยุดนะ อากาเรส อากาเรสสามารถฆ่าฉันได้แต่เขาไม่ทำ นี่ไม่ได้พิสูจน์ว่าแม้ในสถานการณ์ที่แปลกแยกเหรอ หรือว่าเขายังหลงเหลือความเป็นตัวเองอยู่นิดหน่อยเหรอ บางทีฉันอาจจะเสริมสร้างส่วนนี้ของจิตใจ และช่วยต่อสู้กับสสารมืดในร่างกายของเขาได้ อากาเรส กลับไปเป็นตัวของนายเองเถอะ นายไม่อยากทำร้ายฉันหรอกใช่ไหมะ ดูเหมือนว่าสสารมืดในร่างกายของเขากำลังผลักดันให้เขาฝังเมล็ดพันธุ์ที่ปนเปื้อนเข้าไปในร่างกายของฉัน ปล่อยฉันไปเถอะ อากาเรส ในสถานะนี้เขาไม่ใช่อากาเรส ฉันต้องปกป้องตัวเองก่อนสิ ไม่ไม่นะ ฉันรู้สึกได้ถึงร่างกายของฉัน กำลังมีพลังนางเงือกไหลเวียนอยู่